สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่อง BTC ป๊ะป๋าพาลุยอีกแล้วนะครับ หาเงินง่ายๆสไตล์สายฟรีนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีมีเหรียญฟรีให้เก็บนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเว็บไซต์ของ Free Shiba Limited นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการถอนเหรียญให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปถอนเหรียญให้ดูกันนะครับ รบกวนเพื่อนๆ 2 วินาทีนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วผมขอให้ทุกคนรวยรวยรวยกันทุกคนเลยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปถอนเหรียญกัน เดี๋ยวผมจะทำการเคลมเหรียญให้ดูก่อนนะครับ วันนี้ผมจะทำการถอนเหรียญให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้กำหนดในการถอนของเว็บไซต์นี้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 15 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำไปประมาณ 18 ล้านเหรียญแล้วนะครับ ผมก็ทำมานานมากแล้วนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องถอนให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะฮะซึ่งเหรียญนี้นะครับจะอยู่ในตลาด KuCoin นะฮะเพื่อนๆ ก็มาดูกันนะครับว่าในตลาด KuCoin นะครับกราฟวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่โอ้โหเลขศูนย์เยอะมากเลยครับ 0.000000038 นะฮะโอ้โหเยอะมากนะครับ ก็มูลค่าของเหรียญก็ยังไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ที่จะเลือกเก็บนะครับ ตรงนี้เขาให้เรากดรูปจักรยานนะครับ เพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ จากนั้นเราก็มากดแท็บสีเขียวนะครับ เพื่อรับเหรียญนะฮะนี่ก็เป็นวิธีการเคลมเหรียญของผมนะครับ ดูโฆษณาให้จบนะฮะไม่ต้องจบก็ได้นะฮะดูแป๊บหนึ่งแล้วก็ back กลับเลยแล้วก็ไปรับเหรียญกันเลยนะครับโอเค5,000เหรียญ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับในการเข้าไปเคลมเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะเคลมให้ดูอีกหนึ่งนะฮะอีกหนึ่งรายการแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับติ๊กถูกฉันไม่ใช่มนุษย์นะครับ จากนั้นก็เขาบอกว่าเครื่องบินทะเลนะครับ เราก็เลือกเครื่องบินทะเล ภาพไหนเราก็ติ๊กไปเลยนะครับ ตรวจสอบกดตรวจสอบนะครับ กดแท็บสีเขียว โอเค ดูวีโอนิดนึง back กลับนะครับ แล้วก็รับเหรียญเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปขั้นตอนการถอนเหรียญเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะถอนเหรียญยังไงนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผมเคลมมาโอ้โหนานมากนะครับ ไปที่3ขีดนะครับ โอเค ไปที่ dashboard นะครับ ด้านบนเลยนะฮะ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เราก็มาตรวจเช็คก่อนนะครับ ว่าเรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ 18 ล้าน3แสนกว่าเหรียญนะครับ ผมจะทำการถอนทั้งหมดเลยนะครับ ไปที่ wallet ของเรานะครับ โอเค วิธีการถอนนะครับ เราก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เราก็มาเช็คนะครับว่าเหรียญของเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็จำนวนจะอยู่ด้านนี้นะครับ balance นะครับ อยู่ที่ด้านนี้นะครับ จากนั้นนะครับเขาจะให้เรานำเลขกระเป๋าของเรามาวางที่บริเวณนี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ add token นะครับ ผมได้ทำคลิปวิดีโอวิธีการ add token ไว้ใน wallet ให้กับเพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ก็ลองค้นหาดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ผมก็จะเข้ามาที่ wallet นะครับ เลือกMy Shiba Inu นะครับ ตรงนี้ผมมีเหรียญอยู่เดิมนะฮะ ก็3ล้าน6แสนเหรียญนะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปนะฮะที่ My Shiba Inu นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเค แล้วกดคำว่า receipt นะครับ กดสำเนานะครับ เพื่อคัดลอกเลขกระเป๋าไปวาง จากนั้นเรากลับไปที่เว็บไซต์เดิมของเรานะครับ วางเลขกระเป๋านะครับ โอเค พอเราวางเลขกระเป๋าเสร็จแล้วนะครับ เราต้องการถอนทั้งหมดนะครับ ก็กดคำว่า withdraw เลยนะครับ ให้เพื่อนๆลองเช็คดูก่อนนะครับ โอเค ผมกดเลยครับ ก็รอสักครู่นะครับ มีเพื่อนผมบางท่านนะครับ เคยบอกผมว่าโอ้โหเสียเวลา เสียเวลาทำไมนะฮะแต่จริงๆแล้วนะครับกับการเก็บเหรียญฟรีของผมนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่เป็นการเสียเวลานะฮะอยู่ที่ความเชื่อนะครับ ผมเคยได้เหรียญฟรีมานะครับ เพื่อนๆมูลค่าที่ได้มานะครับ ตอนนี้พอร์ตของผมก็บวกอยู่ 50,000 กว่าบาทนะฮะก็ มีส่วนหนึ่งนะครับ ขายทำกำไรเป็นเงินสดออกมาบ้างแล้วนะครับ โอเคนะครับ วิธีการขั้นตอนการถอนเหรียญของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็กดโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ wallet ของเรานะครับ อาจจะต้องใช้เวลานะครับในการ เข้าของเหรียญที่กระเป๋าเรานะครับ เดี๋ยวไปดูที่ wallet ของเรากันเลยนะครับ ย้อนกลับถ้าหากยังไม่เข้าก็คงจะต้องรอนะครับ อาจจะมีการตรวจสอบ โอเค เดี๋ยวผมย้อนกลับไปนะครับ ก็เหรียญยังไม่เข้านะครับ เพื่อนๆก็ต้องรอให้ทางระบบตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวถ้าหากเหรียญเข้าเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะนำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ไปดูที่ balance ของเรานะครับ โอเค ตอนนี้เหรียญของเราก็ ถูกถอนออกไปแล้วนะครับ balance ก็ขึ้นเป็น balance ขึ้นเป็นศูนย์แล้วนะครับ กด withdraw ไปแล้วนะฮะก็คงต้องรอให้ระบบทำการตรวจสอบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับที่ บล็อกเชนนะครับ หรือ BSC Scan นะครับ ว่าเหรียญของเราอยู่ ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปเช็คดูพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีการเช็คนะครับ เราก็ไปที่ BSC Scan นะครับ เอาเลขกระเป๋าของเรามาวางนะครับ ที่บริเวณค้นหานี้นะครับ เอาเลขกระเป๋าเราวางได้เลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็กดแว่นขยายเลยนะครับ กดค้นหา โอเค แล้วเราก็เลื่อนดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญที่สะสมอยู่ทั้งหมด 720 ดอลลาร์นะครับ ก็ทั้งหมดอยู่ที่ 35 เหรียญนะครับ เราก็มาไล่ดูนะครับ ว่าเหรียญของเราถูกส่งเข้ามาแล้วหรือยังนะครับ เลื่อนหาดูนะครับ ไมชิบะอินุนะครับ เดี๋ยวผมหาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเช็คได้นะครับ ตามนี้นะฮะ ผมยังหาไม่เจอเลยนะครับ โอเค เจอแล้วนะครับ เหรียญก็ยังไม่ได้ถูกโอนเข้ามานะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูนะฮะ อันนี้ก็สามารถนะครับตรวจสอบได้นะครับ ว่าเหรียญของไมชิบะอินุสร้างมาทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ มีผู้ถืออยู่เท่าไหร่นะฮะ ก็ 1,000 ล้านเหรียญ เอาไม่ใช่นะ 1,000 ล้านล้านเหรียญนะครับ มีผู้ถืออยู่ 53,625 คนนะครับ ที่ถือเหรียญนี้อยู่นะฮะ และนี่ก็จะเป็นสัญญาของเขานะครับ contract address นะครับ วิธีการ add token ก็เอาสัญญานี้นะครับ ไปเพิ่มใน wallet ของเรานะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถ นำเหรียญนี้หรือ contract address นี้ไปเพิ่มโทเค็นในกระเป๋าได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านใดที่อยากจะ เก็บเหรียญนี้นะครับ โอเค และนี่ก็เป็นวิธีการนะครับเข้ามา ดูนะครับในบล็อกเชนของเหรียญในระบบ BSC Scan นะครับ แล้วก็วิธีการถอนเหรียญไมชิบะอินุนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับที่อยากจะเก็บเหรียญนี้นะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะแล้วก็สามารถทำการเคลมเหรียญดูโฆษณาให้จบ แล้วก็รับเหรียญถอนเหรียญเข้าไปที่ wallet ของเราได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ